หลายตอนนี้นะเนาะ
มากหลายก็บ่ไหวได
ทุกคนเลย
ปัจจัยปัจจัยใส่จากสวรรค์เลยจากสวรรค์
เดียว
เพิ่นบ่ยามหอยโศกเด้เนาะบ่ได้ใช้ คืนมื้อแรกเนาะคืนมื้อสุดท้ายมื้อแรกนี่ ไปใส่ขอแผ่ใจอยู่กับเป็นเรื่องทาง เป็นเรื่องโลกที่พี่น้อง
สังกะลีก็คือบ่เอาทีหลายๆ จมให้ผ้าให้เจ้า
บอกตัวรอบสองอีกเลยบาดนี้
เออเอารอบสองมา
รอบสองบาดนี้
รอบสองแน่ก็หน่อย คุณอยู่ขั้นนั้นก็ไล่ลงมาเบิดแน่ เออโลด ผู้ไปก่อนกับไปนะนะ ไปก่อน จัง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  สิเบิดเท่านี้ หลายหลายหลายผู้ยังหลายกันเข่าแล้ว เข่า
ปัจจัยล้วนๆครับเนาะเพื่อที่ไหน
ใส่อะไรก็ใส่
ดู ปัจจัยคือเก่า ปัจจัยล้วนๆ ปัจจัย ปัจจัยนานแน่
อันนั้นยอดเซ่ นะโมตัสสะภะคะวะตาอุลาลาภาลันจะเกโกนามาโนกาตินังตุงเนตุญญังปะสุตังอานาคาคา
นะเด้อแม่เด้อ อยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้
เข้ากันเพิ่นก็ยังว่ามันบ่ค่ากันโอ้ยกูได้เข้ากล่องได้นี่เนาะ โอ้ยบ่ได้เข้าซ้ำเข้าแต่ยายลงผู้เดียว บ่ได้บ่ได้ มาเข้ากล่องแน่เข้ากล่องแน่เด้อตักบาตรหยาดน้ำมื้อนี้
ทำบุญเด้อทำบุญเด้อมื้อนี้เด้อ
ทำบุญแล้วทำบุญแล้วมาเข้ากล่องพี่นาสาเจ้ายังไปเมืองนอก
มันเข่าอยู่แต่ว่ามันเอาบ่อยู่แต่ว่า
พี่มาเข้าอยู่พี่
โอ้
ไม่ใช่จอมผู้อยากไปเมืองนอกนะมาทั้งพี่
ยสร้างว่า ว่าฮะแล้วว่าให้ไปอยู่พุ่นฮะว่า
พี่มานั่งทั้งพี่ไม่ใช่จอมพี่
ใส่บาตรทำบุญเด้อมื้อนี้เด้อ
เออเอาบุญนำกันบ่สุขทุกคนเด้
บุญกันเบิ่งคนเด้อเบิดทั่วโลกล่ะ
อ
ที่ท่านมัน
อ่ะ
ทางใดก็ได้
เห็นทั่วแล้วเว้ย
สาเสือบุญน้ำกันเด้อบ๊ายบายใส่บาตรเทโบเด้อมื้อนี้เด้อ
ไม่ใช่ลี่นี่ นี่นี่
อ่าสาธุอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนอ่ะ
สาธุ
เออใส่บาตรทำบุญเด้อจ้า จ้าจ้าจี้เด้อ